ปั่นสุขริมอ่างที่บางพระ 5 นาฬิกากับ 30 นาทีแล้วนะครับ บรรยากาศที่เรียกว่า ช่วงปลายฝนต้นหนาว เราได้สัมผัสแล้วนะครับ หลังจากที่น้องฝนเป็นใจวันนี้ เป็นใจมา2 วันแล้วนะครับ เมื่อวานไม่ได้ออกปั่น วันนี้มาทำหน้าที่แทนหมวดเอ็ดดี้ตี 5ตากล้องจากกันตนาในวันนี้เขาจะว่าติดภารกิจนะครับ ผิดแผนผมไปนิดนึงเพราะว่าตั้งใจว่าจะมาอยู่ในเฟรมกล้องของเขา <laughs> แต่วันนี้ทำหน้าที่แทนหมวดเอ็ดดี้ตี 5แล้วนะครับ ตากล้องจากดินแดนพระธาตุเชิงชุม วันนี้ติดภารกิจ 5 นาฬิกากับ 30 นาทีหรือตี 5 ครึ่งเรากำลังปั่นจักรยานออกกำลังกาย ไปตามเส้นทางสร้างสุขที่สวยงาม และมีไฟส่องสว่างไปตลอดเส้นทางแบกอากาศเย็นๆไปด้วยกันในช่วงปลายฝนต้นหนาว มันสุดฟินสุดฟิน อากาศตอนนี้น่าจะประมาณ 25 องศาได้กำลังเย็นๆพอดีพอดี ถึงแล้วเส้นทางสร้างสุขหมายเลข 331 ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเส้นทางสร้างสุขหมายเลข 4099 เชื่อมต่อกันแล้วที่แยกเขาไม้แดงนะครับหมายเลขเส้นทางสร้างสุข 4099 กับหมายเลขเส้นทางสร้างสุขหมายเลข 3144อ่ะสีสันและบรรยากาศบางช่วงบางตอนคึกคักคึกคักเพื่อนสมาชิกของเราชาวตี 5คนรักปั่นคนรักสุขภาพเคมีตรงกันออกมาจอยกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความแกร่ง ปั่นทุกวันแกร่งทุกวัน เพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรง จิตใจแข็งแกร่งไปพร้อมๆกัน ออกกำลังกายกันยืดเส้นยืดสาย เพื่อให้เลือดลมไหลเวียนดี สุขภาพดีก็ตามมา หลักในการดูแลสุขภาพง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเอามาใจกันนะครับ ท่านใดชอบในรูปแบบของการปั่นจักรยานออกกำลังกาย แสดงว่าเราเคมีตรงกัน เมื่อเคมีตรงกันแล้วเรามาจอยกัน ปั่นสุขริมอ่างรับบรรยากาศฟ้าสางที่บางพระไปด้วยกันแบบนี้เลย ปั่นสุขปั่นสุขปั่นสุขแห่งชาติแล้วเพลิดเพลินเพลิดเพลิน